สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มา ทำคอกแพะกันใหม่นะคะ ของปริญญาฟาร์มปีนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีทำคอกแพะกันใหม่นะคะ ทางภาคใต้เนี่ยก็จะมีพิธี ขึ้นยกเสาขึ้นเสา ในเสาเนี่ยก็จะมีมะพร้าวน้ำหอม ต้นมะพร้าวน้ำหอม ต้นกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่หรือกล้วยหอมทอง แล้วก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าหินลับมีดรวงข้าว ผ้าขาว ผ้าสามสี แล้วก็ด้ายเข็มนะคะ และในหลุมเนี่ยเราก็จะใส่เงินแล้วก็ใส่ทองลงไป ก็เหมือนที่ของปุ้ยทำเนี่ยก็จะใส่ทองไปเก้าบาท แล้วก็ใส่เงินไป ใส่ทองเก้าบาท เก้าเพนใส่เงินไปเก้าบาทนะคะ ก็จะมีย่าเป็นคนทำพิธีให้พ่อตาแม่ยาย แล้วก็แฟนแล้วก็น้องๆแล้วคนในครอบครัวนะคะ วันนี้ก็เป็นการยกเสา เมื่อกี้ก็จะใจถมดินลงไปก่อนโดยเรา เอาดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยใส่ลงไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่โดยส่วนตัวผู้คิดว่าทำแล้วก็ดีค่ะ ก็ถือว่าได้ รู้สึกดีทำเสร็จแล้วรู้สึกดี เราก็จะเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดวันนะคะ ที่เราปลูกแล้วเราก็จะแก้ออกเอากล้วยไปปลูก อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ ขนไม้ลงจากรถไม้เนี่ยปุ้ยก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นไม้เลื่อยเองในสวน แล้วก็ไม้ที่ปู่ย่าปลูกไว้ แล้วก็ไม้ที่ตากับยายปลูกไว้ แล้วก็น้าปลูกไว้เป็นคนให้ค่ะ เราก็จะเลื่อย เลื่อยมาทำนะคะ ตัวนี้ก็จะทำทั้งหมดก็กว้างแปดเมตร ยาวยี่สิบเอ็ดเมตร ทั้งหมดก็สี่สิบเสาค่ะ จะเป็นยกโรงใหญ่เลย เพราะจะไว้แม่พันธุ์ส่วนคอกที่มีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะทำเป็นไว้แพะผู้แพะเมียแยกกันนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่เลี้ยงแพะเนี่ยเรามาเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ ปริญญาฟาร์มคอกที่สี่ค่ะ